วันนี้เราจะมีวิทยากรนะครับที่มีความชำนาญ มีทำงานเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานและโลกร้อน มานะเป็นผู้มีประสบการณ์มานมนานรู้จักกับผมมาเป็น10 ปีนะฮะก็จะมาพูดเรื่องที่สำคัญให้กับพี่น้อง คือเราอยู่ใน ขณะนี้นะฮะพวกเราอยู่ในสังคมที่ถือว่ามีความสุขอ่ะ คือบ้านเราเนี่ยนะยังไม่ได้ประสบวิกฤตอะไรที่มันรุนแรงมากๆเลยนะ อย่างโดยเฉพาะแถวแม่ทาเนี่ยนะเขาเข้ามาเขารู้สึกโอ้มีความสุขมีความร่มเย็นสบายนะฮะแล้วก็ สำหรับแม่ทาเองเนี่ยหรือว่าพี่น้องทางภาคเหนือเรา การจัดการชุมชนนะฮะก็ถือว่าดี นะเพราะฉะนั้นเราอยู่กับสภาพที่เรามีความสุขแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าขณะนี้เนี่ยทั่วโลกกำลังเดือดร้อนมาก นะหลายๆประเทศกำลังประสบปัญหาก็คือ ข้าวยากหมากแพง เอางี้แล้วกันนะครับ ราคาอาหารตอนนี้สูงขึ้น นะเพราะผลผลิตตกต่ำนะครับปีที่ผ่านมานี่เป็นฤดูที่ ในรัสเซียนะซึ่งเป็นประเทศมีหิมะหนาวมีไฟไหม้ป่าเกิดขึ้น นะฮะ มีไฟไหม้ป่าเกิดขึ้นก็ทำให้ ผลผลิตข้าวสาลีลดลงเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโลกเรากำลังอยู่ในวิกฤตนะฮะที่กำลังจะเกิดการขาดแคลนเรื่องอาหาร ทำให้ราคาอาหารราคาแพงนะครับสิ่งที่เป็นวิกฤตตามมานะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์วัฒนพงศ์คงจะ นำมาพูดให้เราฟังก็คือเรื่องของวิกฤตพลังงาน ทีนี้พลังงานเนี่ยนะกับอาหารกับวิถีชีวิตของเราเนี่ยมันเกี่ยวพันกันเพราะว่า ในช่วง150 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพลังงานเราใช้เยอะ จนกระทั่งเกิด โลกร้อนขึ้นมา แล้วโลกร้อนเนี่ยก็มีผลต่อการทำให้เกิดดินฟ้าอากาศแปรปรวน นะฮะ ดินฟ้าอากาศแปรปรวนอันนี้มาถึงพวกเราแล้ว แต่ว่าของพวกเรานี่นะฮะยังเอา ข้าวมาโชว์หน้าได้โอ้ยท่านนี่ไปอยู่ทางแอฟริกานี่ถูกขโมยหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลือนะเนี่ยนะครับพอเสร็จโอ้โหที่ทุกคนจนเยอะมากเลยแล้วคอยดูเลยว่ามีอาหารอยู่ที่ไหนมีของที่ไหน ลุมถึงกันหมดเลย ถึงขนาดเกิดจลาจลเลย นะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วหลายประเทศขณะนี้ถ้าเราดูข่าวนะ ประเทศอียิปต์ก็เพิ่งเปลี่ยนไป นะกำลังเกิดที่บาเลนเกิดที่เยเมนคือประเทศพวกนั้นนะฮะอยากจะบอกพี่น้องเลยนะเมื่อก่อนเขารวยเพราะเป็นประเทศมีน้ำมัน เพราะเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าบ้านเรามีน้ำมันเลยนะโอ้รวยบ้านเรามีทองเนี่ยโอ้ยดีใจแต่ไม่รู้ว่า ไอ้ของพวกนั้นเนี่ยเป็นของร้อน นะแล้วพอน้ำมันมันหมดนี่ทำยังไง เมื่อก่อนนี้อย่างอียิปต์นี่เป็นประเทศส่งออกน้ำมันนะครับพอน้ำมันหมดตอนที่มีน้ำมันก็มีรัฐสวัสดิการรัฐบาลก็มาช่วยนู่นช่วยนี่ชาวบ้านทำอะไรไม่เป็น นะอย่างประเทศอาหรับเนี่ยชาวบ้านทำอะไรไม่เป็นหรอกคอยรอเฮ้ยจะมีสวัสดิการจากรัฐมาอะไรมา แต่พอน้ำมันหมดแล้วทำยังไงครับ ตอนนี้ก็คือโค่นรัฐบาลครับ นี่คือปัญหาเนี่ยแต่ว่าพี่น้องเรานี่นะอยู่กับ ป่ากับเขานะมีข้าวมีอะไรซึ่งถ้าที่ไหนเจอบ่อทองนะฮะที่ไหนก็กาลียุคกำลังเกิดอีกเหมือนกันนะฮะหลายๆแห่งนะฮะไม่ได้มีความสงบสุขหรอกเพราะฉะนั้นชีวิตนะที่มันมีความสงบมีความสมบูรณ์ มีความสุขเนี่ย คือชีวิตที่มีป่า มีป่ามีน้ำนะฮะมีดินดี นะฮะมีอากาศดีพอแล้ว และที่สำคัญที่สุดท้ายนะมีคนดี <laughs> นี่เรื่องใหญ่นะ ถ้าเรามีคนมีสภาพอย่างนี้ เดี๋ยวอาหารการกินเนี่ยครับพระเจ้าก็ให้มาเองเราไม่ต้องไปทำอะไรกันเยอะ นะเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องภูมิใจมากทีนี้วันนี้เนี่ยเราก็จะมีวิทยากรนะครับซึ่งวิทยากรก็ซิบบอกผมความจริงวิทยากรนี่ชื่อเต็มๆนะอาจารย์วัฒนพงศ์รักษ์วิเชียรเนี่ยนะครับจริงๆอาจารย์จะต้องมี รสดร รส นะก็คือ รองศาสตราจารย์นะอาจารย์ยังไม่ได้สอนนะ แล้วดอนนะฮะดอรอนี่ถ้าเผื่อพวกเราเป็นนักวิชาการก็ยังไม่ต้องเอามาใส่ข้างหน้าให้มันยืดยาวนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันสนุกสนานนะหลังจากที่อาจารย์ผมรู้จักอาจารย์มาเป็น10 ปีครับแล้วรู้จักกันคุยกันแล้วก็อยู่ในแวดวงเดียวกัน นะฮะก็มาเจอกันทีไรก็จะสนุกสนานกันนะฮะเพราะว่า ผมก็เลือกเดินมาทางชุมชนนานแล้ว นะมาทำอะไรต่ออะไรอย่างทำอาสมพลังงานทำอะไรก็ทำไป นะอาจารย์ก็ไปสร้าง มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับที่เป็นที่ที่ มีไอ้พลังงานทดแทนนะครับคือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ มาใช้ในสถาบันของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะก็ถือว่าเป็นผู้มีความชำนาญการมากนะเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทน นะแล้วตัวอาจารย์เองเนี่ยก็ลูกศิษย์นะก็ยังมาคือสร้างลูกศิษย์ไว้เยอะนะฮะก็มาออกงานของเรานะฮะในซุ้มพลังงานอีก2ซุ้มนะฮะของรู้สึกของมนเรศของมหาวิทยาลัยซุ้มหนึ่งนะแล้วก็ของนเรศวรซุ้มหนึ่งแล้วก็ของทาง พะเยาด้วยนะฮะซุ้มหนึ่งหรือทำนองเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มาช่วยงานกับพวกเราตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมก็คิดว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยังครับที่จะเข้ามาฟัง เรื่องของ วิกฤตโลก นะวิกฤตโลกนะ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและพลังงานซึ่ง2ประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ นะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องลองเขาเรียกว่าเมื่อเราอยู่กับสภาพที่ดีเนี่ยนะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีความสุขแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ นะแต่อยากให้พี่น้องมองมุมกว้าง นะเป็นวิวที่มันกว้างๆดูว่าทั่วโลกขณะนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง นะแล้วสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยนะฮะมันจะปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ในโทรทัศน์ทุกช่องเลย นะจะแทรกเข้ามานะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นมุมกว้างนะฮะเป็นการมองมุมกว้าง เพื่อให้เราได้เกิดทัศนคติเกิดวิสัยทัศน์ที่กว้างนะครับอาจารย์ก็จะมาพูดให้เราฟังนะครับก็ขอพร้อมที่ให้อาจารย์ขึ้นหรือยัง พร้อมนะฮะ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับอาจารย์วัฒนพงศ์รักษ์วิเชียรนะครับเดี๋ยวอาจารย์แนะนำตัวเองว่าอาจารย์มาจากสถาบันไหนอะไรยังไงนะครับครับ เดี๋ยว
ผมยืนตรงนี้ครับ
เอายืนเลยเหรอฮะ
ผมยืนตรงนี้ครับ ครับก็
อาจารย์ ฝากสื่ออีกอันหนึ่งของ
ครับก็ ขอบคุณท่านอาจารย์ชันชัยนะครับแล้วขอบคุณทาง ตัวแทนจากปตท.นะครับแล้วก็คุณนัน ภักดี แล้วก็เรียนพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมเรียนความรู้สึกเลยว่าโอ้โหผมร้อนๆหนาวๆเลยนะครับตอนแรกก็ดีใจจะมาพูด แล้วไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยนะฮะ คุณนันบอกอาจารย์วัดพูดเรื่องวิกฤตโลกอะไรก็ว่าไป แล้วก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ชันชัยจะมาไม่รู้ว่าจะเจอใครเลยนะฮะผมมาเมื่อวานนี้ทะเลอะทะล่าจริงๆมาด้วยความยิงพยองบอกโอ้โหเราจะได้ผมเป็นอาจารย์ พอมาปั๊บ โอ้โหความมั่นใจผมหายเรียบเลย ผมบอกไอ้ที่ผมตามหาลัยนั้นมันผิดหมด นี่สร้างความ ไม่มั่นใจให้ผมมาครั้งหนึ่งแล้วผมจบทางด้านเซนแสงอาทิตย์มาเจอคุณนันนะฮะ ผมทิ้งตำราเลยฮะ นะฮะ มาเจออาจารย์ชันชัยอีกตอนแรกผมก็ยังสงสัยอาจารย์ชันชัยไปทำอะไรนะฮะ มาวันนี้นะผมบอกเลยนะอาจารย์ครับว่า เป็นการมาพูดที่ผมหนักใจที่สุดในโลกเลยผมเคยพูดประมาณ1,000 กว่าครั้งแล้วไปพูดต่างประเทศ300 กว่าครั้งตั้งแต่วิธีสหประชาชาติวิธีของยุโรปไปพูดมาหมดประเทศไทยไปพูดให้มาหมดแต่ครั้งนี้ผมบอกเลยว่าผมนอนไม่หลับเลยนะฮะนี่ ไข้ขึ้นเลยนะครับนี่ฮะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีจริงๆผมควรจะให้ท่านพูดแล้วผมมาฟังมากกว่า ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าความด้วยความปลาบปลื้มใจเลยว่าผมเดินดูงานไม่ทราบจังบางคนจำหน้าผมได้ไหมครับว่าผมเดินประมาณ3 รอบ เดินแล้วเดินอีก สมองก็คิดไปบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยทำไมผมไม่รู้ ผมไปมัวหลงอะไรอยู่ ผมจบจากเยอรมันจากญี่ปุ่นจากสารพัดอย่างจบอะไรดีๆแต่ปรากฏว่ามหาลัยจริงๆไม่ใช่นี่คือมหาวิทยาลัย ครับ ผมอยากเรียนนะครับว่าแต่ผมก็ดีใจที่อาจารย์ชันชัยได้เริ่มเปิดประเด็นว่า เรารู้ของเราแล้วเรารู้ว่าในโลกมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องร่วมกัน แล้วผมก็ยังภาวนาบอกให้มาน้อยๆผมไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> นี่น้อยลงมาหน่อยเนี่ยผมดีใจนะอยากให้เหลือตั้ง50คนยิ่งพูดไปผมยิ่งและเราจะเป็นผู้ชนะ ขอยืนยัน ผมเป็นคนหนึ่งที่จะมายืนกับท่าน แล้วเอาจริงนะอาจารย์ชันชัย ผมเอาจริงนะตอนนี้ไม่มีคำว่ามาลาในสวนไม่มีคำว่าด็อกเตอร์รองอาจารย์แล้วผมลบทิ้งหมดแล้วผมอายผมนะโอ้โหสู้ท่านไม่ได้สักคน <laughs> ขอยอมรับไม่ใช่เสียแต่พูดนะของจริงเลยที่ผมไปเจอของจริงแล้วผมอายผมนะฮะเอากันนี้ก่อนนะครับว่า นะครับ เขาคุยเรื่องกันเรื่องอะไร เราคือโลกนะครับเพราะเราอยู่บนโลกเราไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์เลยครับเราอยู่บนโลกเรานี่แหละนะครับเสร็จแล้วนะครับ เป็นภาษาไทยเมื่อคืนนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะว่ามันไปพูดทั่วกันโอ้ผมเป็นนักพูดสุดยอดเลยนะทั่วโลกนี่จองตัวเลยคิวยาวแต่วันนี้ผมบอกว่าไม่เอาแล้วนะก็บอกว่าก็มีคนสองคนมาเจอกันนะฮะอันนี้ผมไปที่อินเดียไปพูดที่อินเดียนะครับก็บอกว่าสวัสดีสบายดีหรือเปล่า คนสีขาวใส่เสื้อสีขาวพูดนะแต่ไปคนเสื้อสีชมพูบอกว่าโอ้ไม่ค่อยสบายเท่าไรหรอกจ้าโลกเรามันกำลังมีวิกฤตนะ คราวนี้ไม่ยักพวกเราวันนี้ก็เหมือนกันน่ะก็คงจะมาบอกว่าเอ๊ะวิกฤตอะไร ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเราจะช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไรผมพบแล้วจะแก้ปัญหาอย่างนี้แหละนี่ครับ อาจารย์ชันชัยลองมาคิดกับผมฮะทำไงไอ้ที่เรามาตั้งนี้ให้มันไปตั้งถาวรแล้วเป็นมหาวิทยาลัยผมเอาจริงนะหาเงินช่วยหาเงินผมก็จะช่วยหา <laughs> นะฮะจะอยู่ตรงไหนก็จะเอามีแค่ปากช่องไม่พอหรอกอาจารย์นะครับพับคราวนี้ เอ๊ะมันทำไมมันขาดหายไปตรงนี้ผมไม่เข้าใจมันเป็นเพราะอะไร ชักยุ่งแล้วทีนี้นี่นะเทคโนโลยีเฮ้ยนั่นช่วยทีนี่เราก็ต้องดูว่า ผมแปลอะไรเรามีโลกอยู่แค่แห่งเดียวนะมีโลกอยู่แค่ใบเดียว สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตเป็นเจ้าของไม่ใช่เฉพาะของคุณนะนี่แมวสองตัวมันคุยกัน งูสองตัวมันก็คุยกัน กิ้งกือจิ้งจกอะไรมันคุยกันหมดบอกว่าเฮ้ย มันมนุษย์เราแปลกเจอมาก็ฆ่าเราเจองูนี่งูมันจะหนีเราอยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องกลัวนะงูเห็นเราปั๊บมันจะหนีแล้วเราทันทีพอเห็นงูคว้าไม้ไปฆ่ามันเลย พอฆ่าปั๊บหนูก็เต็มทุ่งนาเลยทีนี้ เห็นไหมครับคือเห็นอะไรฆ่าหมดเจออะไรไม่ให้มันอยู่กับเรามันมีโลกอยู่อันเดียวมันจะให้ไปอยู่ตรงไหนมันไปอยู่ที่ไหนไม่ได้นะครับแล้วโลกเราเห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้านี่มีโลกนี้อันเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่นอกนั้นไม่มีอาจจะมีแต่ไม่เคยเจอเลย นะครับ อันนี้เมื่อก่อน300ปีพวกเราไม่มีเครื่องจักรหรอกเห็นไหมฮะผมได้รูปนี้มาผมดีใจ บอกว่าโอ้โห300ปีที่แล้ว ถอยหลังไป300ปีที่แล้วนะก่อน300ปีที่แล้วบอกว่าเฮ้ยไม่มีเครื่องจักรหรอกพวกเราใช้กล้ามเนื้อไม่รู้จักด้วยแต่โลกร้อนเป็นไงหรือไม่รู้จักว่าเครื่องจักรมันทำงานยังไงด้วยซ้ำไป ไม่รู้จักหรอกแต่บังเอิญพวกสมองดีอย่างพวกผมเนี่ยสมองคีเทอร์ไปพวกผมเนี่ยไปคิดเครื่องจักรมาเราบอกเราต้องการใช้เครื่องจักรแล้วก็ใช้ถ่านหินมันเลยทีนี้นี่พวกหัวสมองคีเทอร์พวกผมเนี่ยแล้วก็เริ่มปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศ200ปีที่แล้วมาโดยไม่รู้ตัวปล่อยมาเรื่อยๆนะฮะโดยไม่รู้ตัว เสร็จแล้วก็แค่นั้นไม่พอ200ปีผ่านมาใช้ถ่านหินนะ100ปีผ่านมาใช้น้ำมันเนี่ยน้ำมันเราใช้มา100ปีแล้วฮะรวมทั้งปตท.เราฉลองกี่ปีครับที่แล้วนี่กี่ปีนะฮะ50ปีใช่ไหม30ปีประเทศไทยดีปตท.ดีใจ30ปีแต่ก็ใช้มาแล้ว100ปีแล้วก๊าซก็ใช้มา50ปีติดใจกันอุตลุดเลย3อย่างนี้ใช้กันอุตลุดเลย แล้วมันหารู้ไหมนะครับว่ามันกำลังจะมาตามมันเป็นพยาพิฆาตเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แล้วเราจะบอกว่าเฮ้ยเราอยู่แม่ทาเราอยู่เชียงใหม่เราอยู่ลำพูนไม่เป็นไรหรอกเป็นหมดทั้งโลก เป็นทั้งโลกคราวนี้ปรากฏการณ์เรียกว่าเรือนกระจกความร้อนมันถูกกักไว้เห็นไหมเป็นเผาผิวขาวๆมันถูกกักเอาไว้ กักไว้มันก็ร้อน ร้อนร้อนขึ้นแล้วบอกเฮ้ยเอ๊ะมันจะร้อนยังไงก็หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าหนาวมันเป็นระบบสะสมพลังงานทั้งหมดพลังงานความร้อนเสร็จแล้วเป็นไง ผมอยากจะรู้ผมอยากจะเรียนให้เราทราบว่าปัจจุบันนี้โลกเรามีรถอยู่750ล้านคัน ใช้พลังงานปีละ 1.4 ล้านของล้านลิตรต่อปี แล้วประเทศไทยใช่ย่อยอยู่มาอะไรมีรถอยู่ถึง5ล้านคัน5ล้านคันนี่เป็นตัวเลขเป็นทางการนะไอ้ที่มันที่ยังใช้ปูปูปะปะอยู่ผมว่าอาจจะถึงล้านคันนะครับโอเคครับอาจจะถึง1 ล้านคัน อันนี้ถนนนี่นะครับไม่น่าเชื่อมันมีเป็นประมาณ30เลน เราเห็นชาวบ้านเรา2เลนไปเห็นเนี่ยที่อเมริกา30เลนผมถ่ายมานะครับมหัศจรรย์นะครับ อ่ะคราวนี้ต่อไปแล้วเกิดอะไรขึ้น เราไม่เคยรู้มาก่อนเสร็จแล้วการถ่ายรูปบนยานอวกาศนะครับเมื่อประมาณเรา ลองลบดูนะประมาณ30ปีมาแล้ว30กว่าปี เราตกใจเอารูปมาเทียบกันนะฮะน้ำแข็งมันหายไปเรียบเลย ทำให้คราวนี้เรารู้ตัวเพิ่งมารู้ตัวว่าเฮ้ยมันใช่แล้วตอนแรกบอกยังไงก็ไม่มีใครเชื่อหาว่าโกหกหลอกลวงว่าโลกมันร้อนไม่จริงหรอก แต่น้ำแข็งมันหายแล้วแล้วจะเกิดคืนไหมไม่เกิดคืนแล้ว ไม่เกิดคืนแล้วนะครับทีนี้บอกว่าเอ้ยอยู่ขั้วโลกแล้วจะเป็นอะไรกับเรา ตกใจพออุณหภูมิเปลี่ยนไปแค่1องศานะน้ำเนี่ยนี่แค่1องศานะฮะมันหายไปเกือบจะครึ่งแล้วน้ำแข็งขั้วโลกนะไม่ถึงครึ่งหรอกหายไปประมาณสักประมาณผมคิดว่าน่าจะ1ใน3 1ใน4ประมาณนี้แล้วแต่ตอนนี้คืบคลานเข้ามาแล้วแต่อาจจะห่างไกลไป ปรากฏว่า ปีนี้นะปีที่เราเนี่ยที่นั่งอยู่นี่ คนมันเพิ่มรถยนต์มันเพิ่มคนรวยก็เพิ่มความต้องการก็เพิ่มแต่ที่ผมใช้ภาษามันเพราะหน่อยจริงๆความโลภมันเพิ่มผมไม่อยากใช้เดี๋ยวก็กระทบกระเทือนหลายคน นะฮะ ปัจจุบันเราต้องการพื้นที่โลกเพิ่มขึ้นอีก 1.5 เท่าคือต้องใช้โลก1โลกครึ่งแต่บังเอิญโลกมันมีใบเดียว แล้วมันจะอยู่กันยังไงวิธีจะอยู่ก็คือไงแต่โลกมีใบเดียวนะจึงต้องมีคนจนเพิ่มขึ้น อดเพิ่มขึ้น ต้องจนเพิ่มขึ้นอดเพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะผมรวยขึ้น ผมต้องการที่ ผมอยากให้ตัวเลขนะครับณวันนี้ชาวนาประเทศไทย เป็นเจ้าของที่ดินเพียง 10% ที่ทำนาทั้งหมด แล้วไอ้ที่นาทั้งหมดเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยไม่ใช่ชาวนานี่ 90% มันเกิดอะไรขึ้นประเทศเรา ไปคิดเอา นะครับนี่แหละคือโลกใบครึ่ง เพราะว่ามันเหลือใบเดียว ท่านต้องจนให้มากกว่านี้เพราะผมจะได้ต้องการที่มากขึ้นเพราะผมต้องการที่ประมาณ 20,000 ไร่ไอ้คนมีที่ 20,000 ไร่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อ เดี๋ยวผมจะติดคุก นะฮะ มันมีได้ไงเอาไปทำไม ไม่เข้าใจแล้วคนก็เหลือหดน้อยลงมันถึงเหลือใบเดียวได้นะครับ อ่ะ มาในพอดีมันเกิดมันอาจจะ เขาปรับเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยว มีใครช่วยปรับได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัวเลขตัวหนังสือหายเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าในปี20นะฮะอีก20ปีข้างหน้าอีก20ปีข้างหน้านี้จะมีรถเพิ่มขึ้นไม่น่าเชื่อนะ จะเพิ่มขึ้นอีก เป็น 2,000 ล้านคันเฉพาะอินเดียกับจีนรวมกันนี่700กว่าล้านคันได้อีก20ปีข้างหน้า ท่านนึกภาพเอาไอ้รถ1คันนี่ มันเทียบเท่ากับคนประมาณ 10-20 คนเลยนะ ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันต้องใช้ถนนมหาศาล มันต้องใช้ที่จอดรถมันต้องใช้น้ำมันใช้สีพ่นใช้โอ้โห ร้านซ่อมรถโอ้กิปาถะทุกคนนี่เป็นหนี้โดยทั่วหน้ากันไปไอ้รถเนี่ยรวมทั้งผมด้วย เป็นหนี้ทั้งชีวิตเก่าก็ต้องซื้อใหม่ซ่อมมันทั้งปีจ่ายมันทั้งปีจริงไหมอาจารย์ชันชัยอาจารย์ก็ต้องดูแลมันทั้งปีดูแลมากกว่าลูกกว่าเมียอีกอ่ะ ครับไปอีก การบริโภคพลังงานเพิ่มขึ้นโอ้โหผมไม่อยากใช้ตัวเลขนะฮะ ดูให้มัน ไม่มีน้ำผิวดินเพราะอุณหภูมิที่มันหายไปฮะคืออุณหภูมิขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น3องศาเมื่อไหร่พับนะ2องศาที่มันหายไปนะฮะ ที่อาจารย์ชันชัยพูดคือไม่มีน้ำผิวดินเลย แล้วท่านจะทำเกษตรยังไง พอดีคุณนัน ทำเซนแสงอาทิตย์สูบน้ำรอดตัวเดี๋ยวผมจะช่วย นะไม่มีน้ำพื้นดินเกิดการขาดแคลนอาหารที่อาจารย์ชันชัยพูดให้ฟังจริงๆนะจะมีคนอดตายปีละ600 ล้านคน ถ้าไม่แก้ไขปัญหานะ แต่ถ้าแก้ก็อาจจะไม่ถึงล้านร้อยล้านคนแต่ตายแน่ๆทุกวันนี้คนตายประมาณ 50,000 คนทุกวันอดตายนะครับทั่วโลกอะอดตายวันละ 50,000 คนนะครับ ทั่วโลก แล้วตอนนั้นเมื่อไม่มีอาหารมันอดตายนะครับปั๊บเสร็จแล้วราคาอาหารจะแพงขึ้นถึง10 เท่าตัว นี่ที่อาจารย์ชันพูดไม่รู้อาจารย์ชันชัยรู้ได้ไงทั้งที่ไม่เห็นสไลด์อันนี้แต่ผมว่าอาจารย์ชันชัยรู้พวกเราอาจจะยังไม่รู้แต่รู้ว่าที่ท่านอาจารย์ชันชัยบอกนี่เราโชคดี เราจะโชคดีผมมาเดินดูผมปลื้มใจเลยทำโรงสีเองปลูกข้าวเองเพาะเห็ดโคนเองสีข้าวเอง ท่านอยู่รอดอีกคนอย่างพวกผมนี่จะอยู่ไม่รอด พวกผมนี่กินเงินเดือนนะ ทำอะไรก็ไม่เป็น อ่านตำราสอบได้ A หมดเอาเปรียบชาวบ้านเขา หลอกลวงทั้งนั้นเลย ตอบได้ A ทำอะไรไม่เป็นนะคิดจำได้หมดเนี่ยนี่เรียนเก่งมาโอ้โหผมต้องบอกว่าพอมาเจอนี่หนาวเลย ผมบอกอาจารย์พวกนี้บอกห้ามแนะนำด็อกเตอร์เด็ดขาดผมจะเลิกใช้โดยเด็ดขาดนะครับนี่เลิกใช้แต่วันนี้นะฮะไม่ใช้แล้ว พื้นที่การเกษตรไม่พอความต้องการต้องการใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นถึง3 เท่าตัวเกิดอะไรขึ้น คนเพิ่มรถเพิ่มรวยเพิ่มความต้องการเพิ่มอีก20 ปีข้างหน้าเราต้องการพื้นที่โลกเพิ่มอีก3 เท่าแต่โลกมีใบเดียวจึงต้องมีคนจนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอดมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะนั้นต้องตายปีละเป็นล้านร้อยล้านคน เพื่อผมจะได้อยู่ได้ คุณตายก็ตายไป ผม มีอำนาจแห่งรัฐผมมีอำนาจแห่งเงิน ผมอยู่ได้ ผมมี M16 อาจจะในชีวิตอาจจะได้ดูแค่3 หลัง แต่ก็เที่ยวไปสร้างไปทั่วไป สร้างสร้างสร้างนะฮะ โลกมันถึงเกิด3 ใบแต่จริงๆมันมีใบเดียวคุณต้องเดือดคุณอะนะฮะผมไม่ใช่ขู่นะเรื่องจริงนะ นะฮะ เพราะนั้นมหันตภัยโลกร้อนเนี่ยมันทำให้พื้นที่ในการทำกินผมบอกตัวเลขได้ถูกต้องหมดเลย โลกเรานี่มีพื้นที่ตั้ง 5,000 ล้านตารางกิโลเมตรนะ แต่มันใช้500 ล้านตารางกิโลเมตรแต่มันใช้ได้แค่ประมาณ15 ล้านตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วมันจะลดลงไปเรื่อยๆเพราะมันแห้งแล้ง มันเอ็ดน้ำท่วมต่อไปนี้น้ำท่วมจะซ้ำซากยังไม่มีวันหายนะฮะเตรียมเลย มันร้อนมากน้ำระเหยเป็นไอน้ำมากเมฆมากก็ตกลงมามาก ตกมาพินาศสันตโลเลยนะครับ ต่อไปจะเกิดโรคระบาดชนิดหนึ่ง เกิดและทำให้มนุษย์เสียชีวิตอย่างรวดเร็วและมีจำนวนมาก การแพร่พันธุ์ของไวรัสเชื้อสายพันธุ์ใหม่นะครับผมไปเร็วๆนะครับเกิดภาวะน้ำท่วมอย่างรุนแรงนะครับ ชัดเจน นะอย่าคิดว่าจะหนีพ้นนะฮะแล้วเกิดอัคคีภัยภาวะโลกแล้งอันนี้หมายความว่าพอมันแรงมากที่อาจารย์ชัดชัยบอกทั้งที่เราไม่เคยเกิดไฟไหม้ป่ามันเกิดมันมหัศจรรย์นะผมเปลี่ยนนิสัยเลยนะแต่โชคดีหน่อยตรงที่ว่าผมเป็นคนมักน้อยและสันโดษอยู่เดิมอยู่แล้ว เสื้อผ้านี่ผมว่ามาชุดเดียวก็ใส่มัน 3-4 วันนี่แหละนะฮะใส่เสื้อดำนี่ชุดดำได้พลางตัวนะ แต่ผมได้ภรรยาดีตอนนี้ภรรยาก็ตามใจผมนะฮะบอกว่าอาเชิญเนี่ยตอนแก่แล้วเราใกล้ตายแล้วนะฮะผมบอกว่าถ้าผมรู้วันตายดิผมจะได้คำนวณว่าพอวันสุดท้ายไม่มีเงินสักสลึงนี่สบายใจแล้วมันเอาไปไม่ได้ นะฮะ ตอนนี้เริ่มจำหน่ายแจกแล้วนะฮะจริงๆนะฮะลูกชายเขาก็บอกพ่อตามสบายเลยถ้าพ่อขาดแคลนอะไรบอกผมผมจะช่วยภรรยาบอกเชิญไปไหนก็ไป จะมีผู้เสียชีวิตจากมหันตภัยปีละหลายร้อยล้านคน มันเกิดจริง อีก20 ปีข้างหน้าแต่ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะถึงอาจารย์ผมว่าไม่ถึงอ่ะ5 ปีนี่5 ปีข้างหน้านี่เห็นเลยอาจารย์เดือดร้อนกันโดยทั่วหน้า แล้วมหาลัยตั้งจริงนะเดี๋ยวผมจะคุยกับอาจารย์ชัยว่าจะหาทางรวบรวมท่านยังไง แล้วตั้งมหาลัยกันตั้งมันเลยไม่ต้องกลัวไม่มีใครจับอ่ะผมจะเป็นอธิการบดี <laughs> อาจารย์ชัยเป็นอธิการบดีดีกว่าผมไม่กล้าเป็นหรอกผมอายผมนะ โอ้นะครับเดี๋ยวเราจะตั้งเอาจริงๆเดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวนั่งคิดกันนี่ผมนั่งคิดตลอดทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้ผมเครียดมากนะผมจะพูดอีท่าไหนเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยผมบอกว่าผมอย่างน้อยผมไม่กล้าพูดในสิ่งที่ท่านทำหรอกว่าท่านเก่งกว่าผมแต่ผมพยายามจะมองเห็นว่าโลกมันเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเอง แล้วมันเกิดถึงเรานะอย่าไปบอกว่ามันเกิดตรงนี้เรามองไม่เห็นมันเกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว อีก40 ปีข้างหน้าอุณหภูมิจะเพิ่มเป็น4 องศาเกิดมหันตภัยภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงมนุษย์อาจจะไม่สามารถอยู่รอดได้เลยแม้แต่คนเดียว แต่พอผมมาเห็นวันนี้ผมใส่ไปเลยหรืออาจจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ไม่เกิน 1,000 ล้านคน เราคือหนึ่งใน 1,000 ล้านคนเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนดี เพราะเรารู้ เพราะเรานี่ ไอ้พวกนั้นตายหมดไม่มีเหลือเลย มันอยู่รอดไม่ได้เพราะว่าอะไรพวกเราจะหนีได้วันนี้ตรงนี้แรงเรา หยิบกระบุงบุ้งจีแล้ววิ่งหนีได้ไอ้พวกนั้นถ้าออกจากกรุงเทพออกจาก เชียงใหม่มาอะไรไปตัวเปล่าๆตายเลยนะฮะ ทำอะไรก็ไม่เป็นมือบัตรมีแต่นามบัตรด็อกเตอร์จบเป็นผู้จัดการบริษัทนั้นตายหมดเลยพวกนี้นะฮะโอ้มีเศรษฐีนายธนาคารมีนามบัตรกิเทตายหมดหิ้วกระเป๋านะโหมีเงินอยู่500 ล้านบอกซื้อข้าวกินบอก ไม่มีขายพวกเรากินของพวกเราเองไม่เอาว่ายุคเองอยากกินข้าวไปปลูกเองตายพวกนี้ไม่มีเหลือนี่แหละจะเหลือก็คือ 1,000 ล้านคนอีก40 ปีหน้านี่จะมีคน 8,000 ล้านคนเท่านั้นโลกนี้รับคนได้ไม่เกิน 8,000 ล้านคนแต่ถ้าตามจากคำนวณจะมีคน 12,000 ล้านคนแต่ไม่มีทางจะถึงได้เพราะโลกมันจำกัดโลกมันตอนนี้มัน3ใบแล้วมันเหลืออยู่ใบเดียว แต่คราวนี้หนักๆเข้ามันจะเหลือมันจะตายไปประมาณ 7,000 ล้านคนไอ้ 7,000 ล้านคนนี่ไม่ใช่พวกเรา ไอ้พวกที่มีเงินเยอะๆนำบัตรเท่ๆนะบริษัทต่างๆนะฮะจะตายเพราะปลูกข้าวไม่เป็น ตอนนั้นไม่ใช้เงินแล้วนะตัวใครตัวมันแล้วนี่ที่ท่านทำนี่ถูกต้อง นะครับเราอยู่ได้ด้วยมหาลัยอันนี้นี่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นฟุบตายหมดพวกเราอยู่รอดหมดเลยนะฮะไอ้พวกนั้นอยู่ไม่รอดนะครับ อ้าวไม่มีต้นไม้เหลืออยู่โลกเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วมันกลับไป ประมาณพันล้านปีแล้วกลับคืนเลยจริงๆอย่างทันอย่างฉับพลันเลยนะครับไม่มีเหลือเรื่องจริง ที่มีต้นไม้ขึ้น เมื่อเช้านี้ผมดูข่าวไอ้ Discovery ฮะที่ไอ้เป็นที่เนปาลมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุ15ปี นั่งเข้านั่งสมาธิ 3-4 ปีไม่กินอาหาร ต้นไม้คือคนถ้าคนเป็นต้นไม้ได้เมื่อไหร่ปั๊บอยู่ได้ทันทีเลยอาจารย์ นึกถึงไอ้ต้นเดฟต้นอะไรรู้หรอไหมฮะ ที่มันลอยอยู่ในอากาศนึกออกไหมฮะกล้วยไม้ลอยอยู่ในอากาศเห็นไหมฮะ มันกินอาหารทางอากาศ เนี่ยผมเขาถ่ายทำเขามหัศจรรย์กันทั้งโลกเลย มันนั่งอยู่ในโพรงต้นไม้เมื่อเช้านี้ผมดูเมื่อเช้านี้ครับนั่งอยู่ในโพรงต้นไม้ ไม่ดื่มน้ำไม่กินข้าวอะไรมันสามารถปรับตัวเองเป็นต้นไม้ได้คนน่ะปรับเป็นต้นไม้ได้ สังเคราะห์แสงเองได้ทำอะไรได้มหัศจรรย์มากรักษาโรคตัวเองได้เลย คนไปถ่ายทำชาวบ้านเขาจึงต้องทำล้อมคอกอย่างไม่ให้เขาไปรบกวน แต่ตอนนี้ได้หายตัวไปแล้วไม่รู้ไปไหนเพราะมันทนไม่ได้คนไปก่อกวนมากเพราะฉะนั้น ครับคงจะเป็นแบบนั้นบ้างเนปาลนะฮะครับ อันนี้ ต้องขอโทษนะฮะต้องขอโทษปตท.ด้วยเราควรต้องใช้เลิกพลังงานฟอสซิลแล้วควรหันมาใช้พลังงานทดแทน แต่เราต้องใช้อยู่ในบางส่วนนะฮะแล้วไม่ต้องกลัวปตท.เขารู้ปตท.มีคนเก่งคนฉลาดเพราะเขาเตรียมการไว้แล้วแหละ ไม่ต้องห่วง ผมยังชื่นใจปตท.ว่าปตท.นี่เป็นปตท.เป็นปั๊มที่ทำให้เราอยู่รอดคือมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะครับอะไรต่างๆเพื่อทำไม่รู้คิดได้ไงนะ จริงๆคุณประเสริฐบึงน้ำพันธ์ผมก็รู้จักนะคุ้นเคยกันจริงๆที่ผมคุ้นเคยที่สุดคือคุณแสวงนะครับซึ่งท่านเป็นคนที่เก่งมากที่วางพื้นฐานปตท.ไว้ให้นะครับพลังทดแทนหนึ่งตำบลอันนี้โอเคอันนี้มันหลงได้ไงโอ้โหอายมากไปนะครับโรงไฟฟ้าอันนี้ผมไปเร็วๆแล้วกันผมไม่อยากเอา นะฮะ ผมอันนี้ผมว่าท่านดูแล้วท่านหัวเราะเองแต่ผมอยากจะรู้ว่ามูลค่าธุรกิจพลังงานประเทศไทย มีมูลค่า 1.5 ของล้านล้านบาท ผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าประเทศไทยมีเงินทั้งประเทศนะฮะทั้งประเทศมีเงินอยู่เท่าไหร่ทราบไหมฮะ เงินสดๆที่สดๆที่จ่ายกันทุกวันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ทราบไหมครับเอาเงินทั้งประเทศสมมติว่าเราบอกเอาเงินมากองทุกคนมากองไว้นี่มีเท่าไหร่ทราบไหมครับ ไม่ทราบผมจะบอกให้มีอยู่7 ล้านล้านบาท หรือประมาณจริงๆมันมีประมาณ10 ล้านล้านบาทนะฮะตอนนี้คงจะถึงประมาณ10 ล้านล้าน10ของล้านของล้านนะ ผมบอกเลยว่า เอา10ของล้านล้านก็ได้นะฮะมันจะได้เห็นง่ายๆแล้วท่านเชื่อไหมว่าเอา70 ล้านล้านแล้วประชากรประเทศไทยเรามีอยู่70 ล้านคนนะ ถามว่าเงินครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยนะเงินครึ่งหนึ่งของประเทศนี่ อยู่กับคนเท่าไหร่รู้ไหมครับ ทราบไหมครับเดี๋ยวเราจะตกใจ ไม่ใช่ เงินครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศนี่อยู่กับคน 700,000 คนเป็นวิธีจำเอาผมใช้ตัวเลขประเทศไทย มี70 ล้านคน มี อยู่70 จังหวัดนะฮะ มี70 จังหวัดจำไว้ให้ดีนะมี700 อำเภอ 7,000 ตำบล 70,000 หมู่บ้าน 700,000 ชุมชน จริงๆมันแสนชุมชนผมขยายเองให้มันเป็น7 แต่ก็ มี 700,000 ชุมชนตัวเลขมหัศจรรย์ไหมแล้วก็มีเงินอยู่7 ล้านล้านบาทแล้วครึ่งหนึ่งของประเทศอยู่กับไอ้คน 700,000 คนไอ้คน 700,000 คนนี่ควรจะมาตัดคอทิ้ง